Alexa, turn on Iron Man.
Okay.
Yeah, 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 yeah. What's up, everyone? Welcome to D J Ten Smith Channel. G สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten Cave House of Toys และนี่ก็คือ episode Iron Man Helmet Mark ที่ ห้าสิบ ครับผม อีกหนึ่งหัวแล้วนะครับผม รอคอยมานานกับโปรเจกต์นี้นะ ปล่อยออกมาเกือบ สอง ปีแล้วตอนที่เขามี demo ว่าเขาจะผลิตออกมา เป็นค่ายพี่จีนนะ ไม่ได้เป็นลิขสิทธิ์ license นะครับผม และในที่สุดก็เดินทางมาถึงที่ ten Cave แล้ว รอมาไม่นานเพราะว่าเขาเปิด pre-order ตอนเมื่อประมาณปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม ไปปลายปี รอประมาณสัก สามสี่ เดือนนี่แหละ ค่ายที่ผลิตเนี่ย จริง ๆ แล้วมันก็คือค่ายเดียวนี่แหละ ไอ้ joetoys ที่ทำ Mark ห้าอยู่ข้างบนเนี่ย ตอนที่ สาม ปีที่แล้วที่ได้มาที่ฮือฮากันที่สุดบอกว่า โอ้โห นี่คือหมวก Iron Man ที่เจ๋งที่สุด แต่ตอนนี้ Mark ห้าสิบ เจ๋งกว่าแล้ว ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่ามันจะมีอะไรที่มันจะเจ๋งออกมาอีกสำหรับ Iron Man นะ เขาใช้ชื่อค่ายว่า Mecha Head อืม Mecha Head นะครับผม เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ joetoys เจ้าเดิมไปใต้คลิปนี้นะ บอกกันก่อนเลยหลายๆคนชอบถามราคา อันเนี้ยผมได้มาแพง เพราะว่าเป็นล็อตแรก จบมาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญ ยู เอส บวกค่าส่งภาษีนู่นนั่นนี่อีกตกมาอยู่ หมื่นเจ็ดพัน กว่า แต่ถ้าเกิด joetoys ตอนนี้ไปสั่งมันจะอยู่ สามร้อยหกสิบ เหรียญ แล้วจะมีบวกค่าส่งกับภาษีอีกนะก็ประมาณ หมื่นสามพัน อะไรประมาณนี้แต่ต้องรอของและล็อตแรกปิด pre-order ไปแล้ว ตอนนี้ก็ต้องน่าจะรออีก สามสี่ เดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ลองสั่งดูนะ เดี๋ยวดูถ้าเกิดชอบนะครับ กล่องก็จะมาเป็นแบบนี้เลยเนี่ย Mark L ก็คือ ห้าสิบ Helmet Iron Man นะหน้าอย่างนี้กล่องกระดาษง่ายๆเลยนะครับ ยังไม่ได้ลองเหมือนกันเลยนะเพิ่งมาถึงเลย เดี๋ยวลองไปพร้อมกันนี่เลย เปิดมาปุ๊บ เจอคู่มือ ดูคู่มือก่อน เดี๋ยวนี้พี่จีนพัฒนาแล้ว รู้ว่าของขายได้ทั่วโลกเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ Instruction Mark L มาเป็นโอ้แผ่นเบิ่มเลย แบบนี้ ภาษาอังกฤษหมดเลย ไม่มีภาษาจีนด้วย เจ๋ง เออ อินเตอร์กับเขาสักทีนะครับ ก็วิธีการเล่นนู่นนั่นนี่ต้องใช้ถ่านเหมือนเดิมนะ ยังไม่ได้เป็นแบบชาร์จ มีโฟมกันกระแทกมานิดนึง แล้วก็เปิดมาเจอหมวกอยู่ข้างในแบบนี้ โอ้ นี่เลยรีโมทเหมือนเดิม A B C D E นะครับ บังคับด้วยรีโมทได้และแน่นอน voice command สั่งด้วยเสียง แล้วก็มี touch sensor เหมือนเดิม สาม ระบบ แล้วก็มีอะไรมาให้อีก โอ้ เฮ้ย ต้องประกอบเหรอ ไม่น่าจะนะ น่าจะเป็นพวกมอเตอร์อะไหล่เฟืองอะ่ะ เออเขารู้ว่ามันมีปัญหาเยอะนะ ตอน Mark ห้าก็ระบบกลไกระบบสั่งด้วยเสียงตอนนี้เหมือนจะมีปัญหาแล้วเหมือนกันหลาย ๆ คนก็โดนนะ เพราะว่าตอนนั้นมันแบบเทคโนโลยีเพิ่งทำอ่ะ อันนี้เขาก็บอกว่าเขาเรียนรู้จากการผลิต Mark ห้ามาเขาก็ปรับปรุงขึ้นมาเรื่อย ๆ อันนี้น่าจะให้เป็นอะไหล่มาเลยนะ มีอีก สาม ชิ้นด้วยกันทั้งหมดนะครับ ไม่น่าจะต้องมาประกอบนะเผื่อพังก็ซ่อมได้เองเป็น Tony stark ไป อ่ะ คราวนี้มีพลาสติกมาหนึ่งอัน แล้วก็หมวกแล้วครับ อ่ะ ตื่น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  nano tech <laughs> ห่อพลาสติกออกมาอย่างนี้ดูซะแบบก้องแก้งเลย อ่ะ ฮู้ ก็อารมณ์เหมือนไอ้หมวกข้างหลังนี่แหละนะทำจากพลาสติก เอ บี เอส สีก็เป็นสีแดงทองชุด Mark ห้าสิบ นะครับ จากภาค Infinity Wars นั่นเอง สีทองด้านหน้าอารมณ์เป็นเหมือนแบบว่าปัดเงาเป็น hairline เป็น brush brush มานะครับ สีแดงก็อบมาเคลือบมาสวยงาม แล้วก็มีตัดสีเงินเงินอารมณ์เป็นเหมือน gunmetal นะครับ ผมจะมีตรงนี้ที่เห็นเลยคือ Mark ห้าสิบ อันนี้เป็นของค่าย Taurus Studio เป็นเวอร์ชัน Damage ก็คือตอนเปิด Endgame เคยรีวิวไปแล้วนั้นมีเสียงนั้นก็เจ๋งอันนั้นเป็นเรซินหล่อ และจะมีนาโนก็คือ Mark แปดสิบห้า อยู่ข้างบน เดี๋ยวค่อยเทียบให้ดูทีหลัง ตอนนี้ดูทรงแล้วก็ค่อนข้างหัวใหญ่ ตามคู่มือเขาบอกว่ารอบหัว หกสิบเซนติเมตรใส่ได้ อืม ข้างในก็เป็นไอตัวฟองน้ำซับธรรมดาเนี่ยแหละ กันกระแทกแล้วก็ยังเห็นระบบสายฟงสายไฟอะไรข้างในเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาใส่ถ่านกัน เขาบอกว่าใช้ สอง เอ สี่ ก้อนนะที่หมวกแล้วก็ที่รีโมทใช้ สาม เอ หนึ่ง ก้อน สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมใต้คางลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปใส่ถ่านก่อน let's go มาลองดูครับใส่ถ่านเรียบร้อยแล้ว เปิดสวิตช์อยู่ใต้คางตึ๊ด เสียงมาแล้วนะ คราวนี้ลองแบบรีโมทก่อน นี่ปุ๊บ กด A หน้ากากเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันจะซ้อนกันสองชั้น A ปิดอีกที อ่ะ ไฟติดที่ตาแล้ว กด B โอ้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 นี่เลย นี่เลย สุดเจ๋ง คือด้านข้างนี่แหละที่มันจะเปิดออกมาแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ ปกติมันจะต้องถอดแยกชิ้นแล้วเราใส่ที่หัว อันนี้nano tech นะฮะ แล้วก็มีไฟนะครับ อ่ะ กด B อีกทีให้ดู โอ้ โคตรหล่อ <laughs> โคตรหล่อ อ่ะ C คืออะไร Battle Mode ไฟเป็นสีแดง นี่ D
Systems offline.
System Offline นะครับ เหมือนปิดระบบ
Good evening, boss.
Good evening boss นะครับ หมวกใบนี้สามารถสั่งนะเสียงเป็น Friday ก็ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นนี้อ่ะมันตอบได้มาหรือว่าเป็น Jarvis ก็ได้ โอ้ Voice Command พัฒนามากเสียง sensitive แบบว่าพูดปุ๊บติดปั๊บ E ล่ะ
Countermeasures ready.
อ่า มันจะมีไฟขึ้นมาตรงนี้นะ
Countermeasures ready.
กับตรงนี้ด้วย อ่า แล้วก็เป็นเสียงพูดแบบว่าตอบ นี่ คราวนี้มาดูระบบ Touch Sensor บ้าง มันมีทั้งสองฝั่งเลยนะ คราวนี้หูซ้ายแล้วก็หูขวา เดี๋ยวกันนะ อันนี้ถ้ากับขวาก่อน แตะ
Systems offline.
นี่
Good evening, boss.
อ่ะ แตะข้างขวามันจะเปิดระบบ ถ้าแตะข้างซ้าย นี่เลย เปิดหน้ากากแบบนี้ เซ็นเซอร์มันอยู่ไหนอะ นี่ไง อ๋อ เจอละ อยู่ตรงนี้ มันแตะสั้นๆ เปิดแต่ข้างหลัง อ่า แต่ถ้าแตะค้าง มันก็จะเปิดหมดเลยแบบนี้นะครับ เอาละครับ คราวนี้มาลองนี่เลย voice control ครับ อย่างที่บอกนะ เรียกได้ทั้งสองชื่อ แล้วก็นี่คือ command คำสั่งทั้งหมด ตืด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 โอ้โห แล้วก็นี่มันจะตอบกลับมาคำประมาณนี้เลยนะครับ ลองดูซิ Jarvis Friday มันไม่ค่อยแบบเหมือนบอสนะมัน บอส <laughs> เสียงใครเนี่ยอัดมา อืม อ่ะ คราวนี้ลองครับ Start System
Good evening, boss.
อ่า เขาจะบอกว่า Good evening boss Open the mask คือดีสั่งการได้เลย ไม่ต้องแบบว่าเรียก Jarvis หรือว่า Friday อืม แต่ถ้าเราจะแบบเท่ๆ เราก็เรียกได้แบบ Jarvis Friday close the mask โอ้ บอร์ดคำสั่ง voice command แน่นมาก เจ๋งกว่ามาห้าเยอะเลย Start combat mode นี่เลยเปลี่ยนเป็นสีแดง Close combat mode Shut down system
Systems offline.
Backup powers on
Countermeasures ready.
อ่า นี่คือ backup power นะครับ
Countermeasures ready.
Backup powers off Open the suit Oh wee! Close the suit โอ้ my god เดี๋ยวไปลองใส่กัน เขาบอกว่าแตะข้างหลังนิดนึงแล้วข้างหลังมันจะเปิด โอ้แต่นี้แตะไปนานแล้วเปิดหมดแล้วอ่ะ ก็เปิดหมดเลยแล้วกัน กว้างๆ ใส่เลยแล้วกันครับ หกสิบเซนหัวผมก็โตนะ ก็น่าจะเข้าได้อยู่ อืม อืม เข้าได้เข้าได้คางโผล่นิดนึง ติด โอ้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 ยหนีบหนีบหนีบ <laughs> โอ้ยโดน อืมโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ปิด power ก่อน เดี๋ยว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 โอ้โหต้องระวังนะเนี่ย เมื่อกี้โดนข่วนนะ ตอนมันเปิดปิด คือตอนเนี้ย เนี่ย ข้างๆมันมีเปิดละหูด้วย ต้องเก็บดีๆก่อน แล้วค่อยเปิด power เล่น <laughs> Jarvis close the mask ไม่รอดไม่รอด อืมต้องขยับมาอีก อืมปิดไม่ลง โอ้โว้วหัวโตเกินไป <clears throat> Close the mask. Open the mask. Open the suit. โอ้แมสขึ้นแค่นี้เหรอแมสต้องขึ้นกันอย่างนี้เนี่ยอ่า โอ้ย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  Close the suit. เนี่ย โดนหนีบโดนอะไรหมดเลยข้างหลัง อืม ใช่ไหม แล้วก็หัวโตเกินปิดไม่สนิท <laughs> แต่ระบบอะเจ๋ง แต่ตอนนี้ไม่เท่ โอ้ย
Countermeasures ready.
มาดูข้างในกันชัดๆหน่อย มันมีปัญหาอะไร เพราะว่ามันไม่ปกตินะ อืม อ่ะ แกะให้ดูกัน อ่ะ ออกมาแล้ว เห็นระบบกันข้างใน อ่ะ ฟองน้ำก็แบบกาวๆมา เออ มันหมื่นกว่าบาทนะ อืม เห็นไหม เนี่ย มันสวยแต่รูปอ่ะ อืม จูบไม่หอม <laughs> มันมีปัญหานี่เลย เห็นนี่ไง หลุดไง ไอเนี่ย ที่มันหมุนใส่แล้วมันก็ดีดหน้าติดหน้าเนี่ย กาวร้อนฮอตกลูเนี่ย แล้วมันก็หมุน นี่ไงครับ มันหลุดออกมา มันควรจะต้องติดอยู่ตรงนี้ เออ นะ แล้วเวลาหน้ากากอ่ะ มันจะต้องเปิดได้เต็มๆด้วย นะ เนี่ยเลยระบบแบบนี้ นะ ไม่เหมือนแบบพวกงาน license นะ Hasbro อะไรเงี้ย ข้างในมันจะเรียบร้อยนะ อืม เนี่ย เดี๋ยวให้ดูปุ๊บอีกทีหนึ่ง Friday open the mask เนี่ยมันติด เห็นนะ Open the mask เห็นไหมมันอยู่ผิดที่มอเตอร์ อืม มันเลย stuck ติดแบบนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วหน้ากากอ่ะ มันต้องเปิดได้สุดๆ เออ นี่อย่างนี้ขึ้นมานะครับ เฮ้ยล็อตแรกอย่างนี้แหละ นะ ไม่สมบูรณ์ สงสัยต้องส่งกลับไปเคลม แม่ เกือบจะเจ๋งอยู่แล้วเชียว ไปโมยังไงดีเนี่ย อือหือ หัวโตเกินไป อืม เปิดเล่นระบบอะไรอย่างเงี้ย เท่กว่า เออ นะ แต่ตอนนี้ใส่แล้วไม่เท่ เสียวไปหมด มันโดนหนีบโดนอะไรนะ แต่รวมๆแล้วพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวจะลองเทียบกับเนี่ย Mark ไฟว์ Mark แปดสิบห้า นู่นนั่นนี่อะไรให้ดูแล้วกันนะครับผม อ่ะ เอามาเรียงกันตัว top top หมวก Iron Man Collection นะครับ นี่เลย Mark แปดสิบห้า มันก็คือ Nano เหมือนกันนี่ Mark ห้าสิบ แปดสิบห้า นี่ของ Cat Toys มันจะมีเนี่ยแตะเซ็นเซอร์แล้วก็เปิดแค่นี้เอง ไม่ได้มีแยกชิ้น ไม่ได้มีอะไรสั่งด้วยเสียงไม่ได้ด้วยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไร คราวนี้ Mark ห้า ลองใหม่แล้ว เนี่ย voice command เสียไปแล้ว เดี๋ยวปิดตัวนี้กัน Jarvis Jarvis พังไปเรียบร้อย บอร์ด หลายๆ คนมีปัญหา สาม ปีแล้วนะ แต่เซ็นเซอร์เปิดได้อยู่เสียงเสริงอะไรบอร์ดมันแบบไปหมดแล้วตัวนี้นะเนี่ยร้องจีจีจีอยู่แล้ว มีใครซ่อมเป็นอยากซ่อมไหมเดี๋ยวส่งไปให้ซ่อม <laughs> Friday
Boss.
start system.
Good evening, boss.
Good evening, Friday.
Boss.
Open the mask. อ่ะ ก็ประมาณนี้ ไม่ได้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่เจ๋งเพิ่มก็คือไอ้ที่เปิดข้างๆ กับเปิดข้างหลังได้เนี่ยแหละนะครับผม ใครที่มี Mark ห้า หรือว่าชอบแนวนี้ helmet ถามว่าซื้อแล้วคุ้มไหม อาจจะรอแป๊บหนึ่งให้ราคามันร่วงหน่อยนะ ราคาตอนนี้หมื่นกว่าบาท แล้วมันไม่สมบูรณ์ขนาดนี้อืมแล้วใครหัวโตๆกับผมก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับอึ๊บแต่ถ้าเอามาตั้งโชว์แล้วก็เล่นเท่ไหม เท่ <laughs> แต่อย่างที่บอกรอราคามันลงสักหนึ่งถ้าเกิดแบบว่าสักแบบเมื่อก่อน Mark ห้า เก้าพัน บาทอะไรเงี้ยไม่ถึงหมื่น โอเคอยู่ ตอนนี้มันใหม่ตอนนี้มันใหม่ก็ใจเย็นๆ ถ้าเกิดใครไม่รีบ แต่ผมรีบไง เอามารีวิวให้ทุกคนดู ฉะนั้นอย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กำลังใจหน่อยนะครับค่าหมวก <laughs> แล้วเจอกันทุกคนไปละ peace.